หญิงสาวยากจนแต่งงานกับมหาเศรษฐีวัย70 ปี ใครจะคิดว่าหลังผ่านไปเพียง1 เดือน เธอกลับค้นพบความลับที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงกรีดร้องจากห้องใต้ดิน โลงศพที่มีรูปถ่ายของเธอเอง และความจริงสุดสะพรึงที่ไม่มีใครคาดคิด ถ้าคุณเป็นเธอ คุณจะกล้าเปิดประตูบานนั้นหรือไม่ หญิงสาวยากจนแต่งงานกับมหาเศรษฐีวัย70 ปี 1 เดือนต่อมา ความจริงที่เธอค้นพบทำให้เธอตกตะลึง ในวันที่แต่งงานบ้านหลังใหญ่ถูกประดับด้วยแสงไฟระยิบระยับ แขกเหรื่อมากมายต่างยกแก้วอวยพร แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่มีใครมองเห็น มหาเศรษฐีนั่งยิ้มด้วยรอยย่นบนใบหน้า แววตาคมเข้มเหมือนรู้ความลับบางอย่าง เขากุมมือเธอไว้แน่นราวกับไม่ต้องการปล่อยไป เวลาผ่านไป1 เดือนเธอเริ่มคุ้นเคยกับคฤหาสน์กว้างใหญ่ ทางเดินยาวเงียบงันจนเสียงรองเท้าของเธอก้องสะท้อน ทุกคืนเธอรู้สึกเหมือนมีใครเฝ้ามองอยู่ในเงามืด กลิ่นหอมของดอกไม้สดในแจกันไม่อาจกลบกลิ่นอับชื้นที่ลอยมาจากห้องใต้ดิน เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นบ่อยครั้งราวกับมีคนลากบางสิ่งผ่านพื้นหิน หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่เดินผ่านประตูไม้เก่าซึ่งปิดตาย คืนหนึ่งเธอตัดสินใจหยิบกุญแจจากลิ้นชักโต๊ะของสามี มือสั่นเทาเมื่อสอดกุญแจเข้าไปในลูกกลอน เสียงคลิกดังขึ้นในความเงียบทำเอาร่างเธอสะดุ้ง บานประตูค่อยๆส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อถูกผลักออก ลมเย็นพัดวาบขึ้นมาจากความมืดมิด เธอก้าวลงบันไดทีละขั้นเหงื่อซึมตามไรผมแม้ห้องจะเย็นเฉียบ ไฟในห้องใต้ดินสว่างขึ้นเมื่อเธอกดสวิตช์ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เธอตัวแข็งราวกับถูกแช่แข็ง แถวโลงศพเรียงกันอยู่ตรงกำแพงหินทีละใบ บนโลงศพแต่ละใบมีรูปถ่ายหญิงสาวต่างวัยติดอยู่ และหนึ่งในนั้นคือรูปของเธอเองที่ถูกวางไว้บนโลงที่ยังเปิดอยู่ หญิงสาวทรุดลงกับพื้นทันทีที่เห็นภาพตรงหน้า เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ดวงตาของเธอเบิกกว้างน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามหายใจเข้าลึกแต่กลิ่นอับและกลิ่นเหมือนสนิมเหล็กทำให้แทบสำลัก มือทั้งสองกดกับพื้นเย็นเฉียบที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนา ความคิดพันกันยุ่งเธอไม่รู้ว่าควรหนีหรือควรหาคำตอบ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดด้านบน เธอหันขวับไปทันทีเห็นเงายาวทอดลงมาตามกำแพง ประตูถูกปิดดังสนั่นความมืดปกคลุมลงมาอีกครั้ง เธอเจอเข้าแล้วสินะ เสียงแหบต่ำของสามีดังขึ้นราวกับมาจากทุกทิศทาง เธอสะดุ้งใบหน้าซีดเผือดไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว มหาเศรษฐีเดินลงมาช้าๆ แสงไฟจากหลอดเดียวสะท้อนกับดวงตาของเขา รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นในวันแต่งงานกลับดูเย็นชาและน่ากลัว ทุกคนที่อยู่ที่นี่เคยเป็นภรรยาของฉัน เสียงของเขาหนักแน่นจนห้องทั้งห้องสั่นสะท้าน หญิงสาวรู้สึกขนลุกซู่เหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล เธอพยายามถอยหลังแต่เจอโลงศพที่เปิดอ้าอยู่ข้างหลัง รูปถ่ายของเธอหงายขึ้นตรงหน้าเหมือนเป็นการประกาศชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกหนี เธอร้องออกมาสุดเสียงแต่เสียงสะท้อนกลับกลายเป็นความว่างเปล่า มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาแผ่วเบาแต่เย็นเยือกเหมือนควันหนาว อย่ากลัวเลยเธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเหมือนพวกเขา เขายื่นมือมาหาเธอ เล็บยาวซีดเหมือนซากศพในความมืด หญิงสาวสะบัดตัวหนีหัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกออกจากอก เธอวิ่งพรวดขึ้นบันไดแต่บานประตูถูกล็อกจากด้านนอก เธอทุบแรงๆเสียงไม้เก่าดังสะท้อนไปทั่ว ในความสิ้นหวังนั้นหูเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากโลงศพรอบข้าง เสียงของผู้หญิงมากมาย เสียงที่สั่นไหวเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความโกรธ หนีไปหนีไปก่อนที่มันจะสายเกินไป หญิงสาวหยุดหายใจชั่วขณะ ร่างกายสั่นสะท้านเมื่อรู้ว่าตนไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และบางสิ่งในความมืดกำลังขยับเข้ามาใกล้ช้าๆ หญิงสาวหันขวับไปมองรอบตัว เสียงกระซิบยังดังระงมในความมืด เหมือนทุกโลงศพกำลังมีชีวิต ฝาไม้บางใบเริ่มสั่นไหวช้าๆราวกับมีมือด้านในพยายามผลักออก เธอถอยหลังชิดกำแพงใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ เหงื่อเย็นไหลซึมตามไรผม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก มหาเศรษฐียังคงยิ้มรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ พวกเธอไม่อยากให้ใครออกไปหรอก เสียงทุ้มต่ำก้องสะท้อนในห้องใต้ดิน เพราะที่นี่คือบ้านของภรรยาทุกคน หญิงสาวส่ายหัวแรงๆน้ำตาไหลพราก ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ เสียงของเธอสั่นไหวจนแทบฟังไม่เป็นถ้อยคำ เขาเดินเข้าใกล้พลางก้มลงมองโลงศพที่ยังเปิดอ้า ปลายนิ้วของเขาลูบผ่านรูปถ่ายของเธออย่างแผ่วเบา เพราะความรักต้องถูกเก็บรักษาไว้ตลอดไป ทันใดนั้นเสียงกระแทกดังขึ้นที่ผนังด้านหลัง แผ่นหินขนาดใหญ่เลื่อนออกเผยให้เห็นช่องทางลับ ลมเย็นพัดพาเอากลิ่นเน่าแรงกล้าลอยมากระทบจมูก เธอแทบสำลักร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกทิ่มแทงด้วยเข็มนับพัน เธอตัดสินใจหันหลังวิ่งเข้าไปในทางนั้น เสียงก้าวเท้าของมหาเศรษฐีดังตามมาติดๆ เขาเรียกชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียงก้องสะท้อนในอุโมงค์ แต่เธอไม่หันกลับ ช่องทางมืดทึบยาวไร้ที่สิ้นสุด ผนังชื้นแฉะและเต็มไปด้วยตะไคร่ ฝ่าเท้าของเธอเหยียบลงบนของเหลวเหนียวข้นที่ไม่อาจระบุได้ กลิ่นคาวคละคลุ้งจนแทบขาดใจ ในความมืดเธอเห็นเงาร่างมากมายขยับไปมา เป็นเงาของผู้หญิงที่สวมชุดเจ้าสาวขาดวิ่น ผมยาวพันกันยุ่งคล้ายถูกทิ้งไว้ในที่แห่งนี้นานนับ10 ปี พวกเธอค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าซีดเผือดดวงตาว่างเปล่าแต่ปากยิ้มกว้างผิดรูป เสียงหัวเราะแหบแห้งดังระงม หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงพยายามฝืนก้าวต่อไป แต่ทางเดินมืดนั้นกลับว่ากวนเหมือนเขาวงกต ทุกครั้งที่เธอเลี้ยวกลับเจอโลงศพที่มีรูปตัวเองรออยู่ตรงหน้า มหาเศรษฐีตามมาทัน เขายกมือขึ้นแตะไหล่เธอ สัมผัสเย็นเฉียบเหมือนมือของศพ เธอสะบัดออกน้ำตาไหลพรากด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีใครหนีออกไปได้ เขากระซิบข้างหูน้ำเสียงอ่อนโยนปนหลอน ทุกคนที่นี่เคยพยายามเหมือนเธอ ทันใดนั้นไฟตะเกียงในอุโมงค์ติดสว่างพรึบขึ้นเอง เธอเบิกตากว้างเมื่อเห็นกำแพงทั้งสองด้าน เต็มไปด้วยกรอบรูปถ่ายภรรยาหลายสิบคน แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบขาดใจคือรูปสุดท้าย เป็นภาพของเธอ ในชุดเจ้าสาว แต่ดวงตาในรูปเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนเธอตายไปแล้วตั้งแต่วันแต่งงาน ร่างกายของเธออ่อนแรง เสียงในหัวตะโกนให้หนีแต่ขาไม่ยอมขยับ และในเงามืดด้านหลังเงาของเจ้าสาวทุกคนกำลังก้าวเข้ามาใกล้ หญิงสาวตัวสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นถี่รัวจนเหมือนจะระเบิด เธอก้าวถอยหลังชนเข้ากับกำแพงหินเย็นเฉียบ ขณะเงาของเจ้าสาวเหล่านั้นคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงผ้าขาดลาบไปตามพื้นหิน เสียงกระซิบแผ่วเบาผสมกับเสียงร้องไห้ เหมือนทุกวิญญาณกำลังร่ำให้ขอความช่วยเหลือ แต่แฝงไว้ด้วยความโกรธแค้นที่ไม่อาจปลดปล่อย มหาเศรษฐีมองภาพนั้นด้วยแววตาเย็นชา เขายกมือขึ้นเหมือนกำลังสั่งการ เจ้าสาวเงาทั้งหมดหยุดก้าวและหันหน้ามาที่เขาพร้อมกัน บรรยากาศอึดอัดจนหญิงสาวแทบหายใจไม่ออก พวกเธอคือครอบครัวของฉัน เสียงของเขาดังก้องในความมืด ไม่มีใครจากฉันไปได้ไม่ว่าในความเป็นหรือความตาย หญิงสาวกัดฟันแน่นพยายามรวบรวมแรงทั้งหมด คุณมันปีศาจ เธอตะโกนออกมาเสียงสะท้อนกลับจนหูอื้อ มหาเศรษฐีหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความวิปลาส ปีศาจงั้นหรือไม่ใช่หรอก เขาก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเปล่งแสงประหลาดในความมืด ฉันคือผู้ที่รักษาสัญญาแห่งรักชั่วนิรันดร์ ในขณะที่เขาเอื้อมมือมาหาเธอ หญิงสาวเหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างที่มุมห้อง เป็นกล่องไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนา เธอรีบคว้ามันขึ้นมาแม้ไม่รู้ว่าคืออะไร เมื่อเปิดออกเธอพบสมุดบันทึกเก่าแก่ หน้ากระดาษเต็มไปด้วยตัวอักษรจางๆ เขียนด้วยลายมือรีบร้อนและสั่นไหว ทุกหน้าคือข้อความจากหญิงสาวในอดีต ฉันถูกล่อลวงมา เขาบอกว่าจะรักฉันตลอดไป ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ ฉันได้ยินเสียงพวกเธอทุกคืน ถ้าใครพบสมุดเล่มนี้จงรู้ไว้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หญิงสาวตัวแข็งทื่อขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ทุกถ้อยคำในบันทึกสะท้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า มหาเศรษฐีชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอถือสมุดอยู่ในมือ เธอไม่ควรเปิดมัน น้ำเสียงของเขาแปรเปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราด แววตาที่เคยนิ่งสงบกลับลุกโชนด้วยความโกรธ ทันใดนั้นโลงศพรอบๆก็เปิดออกทีละใบ เสียงฝาไม้กระแทกดังสนั่น หญิงสาวนับ19ออกมาช้าๆ แต่คราวนี้ใบหน้าพวกเธอเต็มไปด้วยรอยแผลฉีกขาด ดวงตาว่างเปล่ากลายเป็นสีดำสนิท พวกเธอไม่ได้มองหญิงสาวที่ยังมีชีวิต แต่หันไปจ้องมหาเศรษฐีพร้อมกัน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้นสะสมมานานนับ10 ปี มหาเศรษฐีถอยหลังไปเล็กน้อย รอยยิ้มเย็นชาถูกแทนด้วยความหวาดหวั่น ไม่พวกเธอต้องเชื่อฟังฉัน หญิงสาวฉวยโอกาสนั้นรีบวิ่งขึ้นบันไดไปทางประตูเหล็กด้านบน เสียงตะโกนและเสียงโกล่าละดังตามมาจากข้างหลัง เธอออกแรงผลักประตูสุดกำลัง บานเหล็กส่งเสียงครืดคราดแล้วเปิดออกในที่สุด เธอวิ่งออกมาสู่โถงคฤหาสน์ที่เงียบสงัด หอบหายใจแรงจนแทบขาดใจ แต่ก่อนจะก้าวต่อไปเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของมหาเศรษฐีดังลอดขึ้นมา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง เหมือนถูกดึงลงสู่วังวนแห่งความมืดที่เขาไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป หญิงสาวยืนตัวสั่นอยู่กลางโถงกว้าง สายตาจับจ้องไปที่บันไดหินที่นำลงสู่ห้องใต้ดิน เสียงเงียบสงัดลงแล้ว แต่ความรู้สึกเหมือนยังมีใครมองอยู่ในเงามืดยังคงไม่หายไป เธอหันหลังวิ่งออกไปนอกคฤหาสน์ ลมหายใจร้อนผ่าผสมกับเสียงหัวใจที่เต้นถี่รัว ในใจมีเพียงคำถามเดียวที่ก้องสะท้อน ฉันจะหนีรอดไปได้จริงๆหรือ หญิงสาววิ่งฝ่าความมืดออกไปนอกคฤหาสน์ ร่างกายอ่อนแรงแต่จิตใจยังดิ้นรน อากาศภายนอกเย็นจัดจนปอดเธอแสบ แต่ความรู้สึกโล่งใจที่ได้ออกมาจากห้องใต้ดินกลับแผ่วลงอย่างรวดเร็ว สนามหญ้ากว้างเต็มไปด้วยหมอกขาว แสงจันทร์สาดลงมาบนต้นไม้สูงที่รายล้อม ทุกเงาเคลื่อนไหวเหมือนกำลังยืดเหยียดเข้าหาเธอ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังเหมือนเสียงคร่ำครวญของวิญญาณ เธอหันไปมองคฤหาสน์อีกครั้ง หน้าต่างทุกบานมืดสนิทราวกับตึกทั้งหลังกลายเป็นสุสาน แต่จู่ๆหนึ่งในหน้าต่างก็สว่างขึ้น และเธอเห็นภาพมหาเศรษฐียืนอยู่ ร่างสูงใหญ่เงยหน้ามองตรงมาที่เธอ แววตาของเขาเต็มไปด้วยไฟสีแดงสว่าง ไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆแม้จะไม่มีเสียงแต่เธออ่านออก เธอไม่มีวันหนี หญิงสาวสะดุ้งสุดตัว รีบหันหลังวิ่งไปตามถนนหินที่ทอดยาวออกจากคฤหาสน์ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ แต่แล้วเสียงฝีเท้าอีกคู่กลับดังตามมา ชัดเจนหนักแน่นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอหันขวับไปแต่ถนนว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง เพียงเงามืดทอดยาวที่ยาวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังไล่ตาม หัวใจเธอเต้นถี่รัวน้ำตาเอ่อคลอ ลมหายใจติดขัดราวกับมีมือมาบีบคอ เธอพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ ทันใดนั้นแสงไฟสีส้มก็โผล่ขึ้นที่ปลายถนน เป็นกระท่อมไม้เล็กๆที่มีไฟส่องสว่างอยู่ด้านใน เธอวิ่งไปอย่างหมดแรงเคาะประตูรัวๆจนไม้แทบแตก ประตูเปิดออกชายชราร่างเล็กยืนอยู่ ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแต่ดวงตาอบอุ่นและแฝงด้วยความเศร้า หนีออกมาได้สินะเขาพูดเบาๆหญิงสาวตกใจคุณรู้เรื่องนี้ ชายชราพยักหน้า ฉันเคยอยู่ในคฤหาสน์นั้นมาก่อนฉันเคยเป็นคนรับใช้ เขาหยิบตะเกียงขึ้นมาวางบนโต๊ะไม้เก่าๆเจ้าของคฤหาสน์เขาไม่ใช่คนมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน หญิงสาวตัวแข็งน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาคืออะไรกันแน่ ชายชราสูดหายใจลึกร่างกายสั่นเล็กน้อย เขาแลกวิญญาณกับบางสิ่งเพื่อความมั่งคั่งและชีวิตที่ยืนยาว แต่ทุกปีเขาต้องมีเจ้าสาวใหม่เพื่อผูกพันธสัญญานั้น เจ้าสาวทุกคนจะถูกกักขังไว้ตลอดกาลไม่ใช่แค่ร่างแต่รวมถึงวิญญาณด้วย หญิงสาวทรุดนั่งลงกับพื้นหัวใจเหมือนถูกบีบด้วยมือมืด ความจริงที่เธอค้นพบเกินกว่าที่จะรับได้ แล้วฉันละฉันจะทำอย่างไรถึงจะหนีออกไปได้ ชายชราหลับตาลง มีเพียงวิธีเดียวเธอต้องทำลายสัญญาของเขา เขาล้วงหยิบกุญแจเก่าแก่ที่ทำจากเหล็กดำออกมา ห้องใต้ดินมีแท่นหินที่เขาใช้สาบานกับปีศาจ ถ้าเธอทำลายมันทุกอย่างจะสิ้นสุด หญิงสาวกำกุญแจแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง แต่เธอรู้ว่าหากไม่ทำเธอจะไม่มีวันหลุดพ้น เสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านนอกกระท่อม หญิงสาวสะดุ้งเงามืดพาดผ่านหน้าต่างไม้ ชายชราสบตาเธอแล้วพูดเบาๆเขารู้แล้วว่าเธอหนีมา บรรยากาศในห้องเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ หญิงสาวลุกขึ้นยืน แม้ร่างกายสั่นสะท้านแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอกำกุญแจไว้ในมือ หันกลับไปมองเงามืดที่คืบคลานใกล้เข้ามา และตัดสินใจ กลับไปที่คฤหาสน์อีกครั้ง หญิงสาวกลับไปยืนหน้าคฤหาสน์อีกครั้ง ลมหนาวพัดแรงจนเส้นผมปลิวสะบัด บานประตูไม้ขนาดใหญ่ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเมื่อเธอผลักเข้าไป ความมืดในโถงกว้างยังคงหนาทึบราวกับกลืนกินทุกสิ่ง เธอกำกุญแจดำแน่นในมือ เสียงก้าวเท้าของเธอก้องสะท้อนยาวไกล ทุกเงามืดตามกำแพงเหมือนเคลื่อนไหวช้าๆ แต่ครั้งนี้เธอไม่ถอยไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เธอลงบันไดไปยังห้องใต้ดิน เสียงกรีดร้องของเจ้าสาวในโลงศพดังขึ้นพร้อมกัน แต่กลับไม่ใช่เสียงโกรธเกรี้ยวเหมือนก่อน ครั้งนี้คือเสียงร้องขอเต็มไปด้วยความหวัง แท่นหินโบราณตั้งอยู่กลางห้อง เต็มไปด้วยรอยสลักแปลกประหลาดและคราบเลือดเก่าที่แห้งกรัง เธอรู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาปทั้งหมด มหาเศรษฐีปรากฏกายขึ้นด้านหลัง ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและ เธอไม่มีวันทำลายสิ่งนี้ได้ เสียงเขาก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่า หญิงสาวหันขวับไปสบตาเขา แม้จะหวาดกลัวแต่ในแววตาเต็มไปด้วยความกล้า เธอชูดอกกุญแจขึ้นสูงแล้วฟาดลงกับแท่นหินเต็มแรง เสียงแตกดังสนั่นไปทั่วห้องใต้ดิน แสงสว่างแผ่พุ่งออกมาจากรอยร้าว โลงศพทั้งหมดเปิดออกพร้อมกัน ร่างของเจ้าสาวมากมายสลายหายไปเป็นฝุ่นแสง เสียงร้องไห้แปรเปลี่ยนเป็นเสียงปลดปล่อย มหาเศรษฐีทรุดลงกับพื้น ร่างกายเริ่มแตกสลายเหมือนเถ้าถ่านถูกพัดไปกับลม เขายื่นมือมาทางเธอครั้งสุดท้าย แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าและการยอมจำนน ก่อนที่ร่างของเขาจะหายไปในความว่างเปล่า ห้องใต้ดินเงียบสงัดลง แท่นหินพังทลายกลายเป็นเศษซาก หญิงสาวหอบหายใจแรงแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความโล่งใจ น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งอิสรภาพ เธอก้าวออกจากคฤหาสน์ในยามเช้า แสงอาทิตย์แรกสาดลงมาบนใบหน้า ความอบอุ่นโอบล้อมร่างกายที่เหนื่อยล้า และเป็นครั้งแรกเธอรู้สึกว่าตนเองรอดพ้นจริงๆ เธอหันกลับไปมองคฤหาสน์เก่าอีกครั้ง ตึกหลังนั้นเงียบงันราวกับซากปรักหักพัง ไม่มีเสียงไม่มีเงาและไม่มีคำสาปอีกต่อไป หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ก้าวเดินออกไปสู่โลกภายนอก พร้อมหัวใจที่ได้รับอิสรภาพ และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีใครพรากมันไปได้อีกแล้ว